สวัสดีจ้าสบายดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกผู้ทุกคน ที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมทั้งช่องนําพร ภัทราในขณะนี้นะคะ นําพรก็ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของนําพร ภัทราคือเก่าคือเดิมท่ามกลางบรรยากาศด้านนอกไม่รู้จะคาดว่าสถานการณ์ยังไงไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือแดดจะออกนะคะเพราะว่ามันเปลี่ยนไปได้ทุกๆนาทีค่ะ เอฟ ซี จ๋าตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูฝนเรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะวันนี้นําพรได้นำสาระน่ารู้มาฝากมาต้อน เอฟ ซี คือเก่าคือเดิมเกี่ยวกับการเป็นหนี้และการตามสืบยึดทรัพย์ ของลูกหนี้จะเป็นอย่างไร รอติดตามรับชมรายละเอียด ต่อไปนะคะอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านตราบใดที่คุณยังไม่เข้าใจในข้อกฎหมายดีพอเกี่ยวแก่กับการเป็นหนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นหนี้หรือคุณจะเป็นเจ้าหนี้ก็ตามนะคะ ทีนี้นะคะก่อนที่นําพรจะได้นำลงไปสู่สาระน่ารู้สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่เพิ่งเข้ามารับชมนะคะก็ขอกำลังแรงใจช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังแรงใจให้กับช่องเล็กๆของนําพร ภัทราเพราะว่านานๆจะมาทีเนาะเพราะคนคนนี้เป็นคนภารกิจเยอะนะคะทางบ้านก็อยู่คนเดียวค่ะ เอฟ ซี จ๋าอ่ะทีนี้เราเข้ามาสู่นะคะโหมด คุยสบายสไตล์นําพรเบาจ๋าภาษากฎหมายนะคะ เอฟ ซี เนาะการเป็นหนี้ ลูกหนี้กับเจ้าหนี้ เมื่อลูกหนี้ ไม่มีทรัพย์สินไม่นำมูลหนี้ไป ชำระให้กับเจ้าหนี้ที่เขาภาษากฎหมายเขาเรียกว่าผู้กู้กับผู้ให้กู้หรือลูกหนี้กับเจ้าหนี้ เมื่อเจ้าหนี้ได้ทำสัญญานิติกรรมการกู้ยืมกันระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้แล้วเมื่อครบกำหนดระยะเวลาในการชดใช้หนี้สินแต่ลูกหนี้ไม่นำเงินไปชำระหรือไม่นำมูลหนี้ไปชำระหนี้สินให้กับเจ้าหนี้นะคะ พ่อแม่ของลูกหนี้ จำเป็นไหมที่จะต้องนำมูลหนี้นั้นมาชดใช้ แทน ลูกตัวเองหรือเจ้าหนี้มีอำนาจในการมายึดทรัพย์สินพ่อแม่ ของลูกหนี้ได้หรือไม่นะคะเรามาฟังกัน เมื่อเจ้าหนี้ ไม่ได้รับการชดใช้ ชำระหนี้จากลูกหนี้เจ้าหนี้จะต้องนำเรื่องขึ้นไปฟ้องสู่ศาลนะคะการนำเรื่องฟ้องสู่ศาลก็ทำได้สองทางคือตั้งเรื่องตั้งทนายฟ้องเองนะคะยื่นฟ้องตรงเลยโดยไม่ผ่านเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ผ่านอัยการหรือช่องทางที่สองคือไปร้องทุกข์กล่าวโทษกับเจ้าหน้าที่ตำรวจผ่านกระบวนการยุติธรรมไปตามคันลองไปตามขั้นตอนเพราะว่าการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมมีสองทางคือช่องทางลัดคือการฟ้องเองกับการผ่าน ขั้นตอนของพนักงานสอบสวนนะคะ ทีนี้นะคะเมื่อกระบวนการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเรียบร้อยนะคะศาลได้พิพากษาออกมามีคำสั่งให้ลูกหนี้นำมูลหนี้นั้นมาชดใช้ ให้กับเจ้าหนี้ตามจำนวนพร้อมกับดอกเบี้ยในกรอบกฎหมายกำหนดนั้นเมื่อศาลได้พิพากษาถึงที่สุดแล้วนี้นะคะฝ่ายเจ้าหนี้ก็จะต้องตั้งเรื่องตามสืบทรัพย์เพื่อนำยึดทรัพย์สินนั้นมาขายทอดตลาดชำระหนี้สินให้กับตัวเองนะคะส่วนต่างของการขายทอดตลาด หลังจากชำระหนี้สินเสร็จพร้อมเงินต้นและดอกเบี้ยส่วนต่างนั้นจะต้องคืนไปให้เจ้าของ ทรัพย์สินที่คุณยึดทรัพย์มาแต่ทีนี้ในกรณีที่ ลูกหนี้เมื่อตามสืบทรัพย์ตามสืบคดีแล้วตามสืบทรัพย์เรียบร้อยก็ไม่มีทรัพย์สินใดๆที่เจ้าหนี้สามารถจะยึดทรัพย์มาได้มีแต่ ทรัพย์สินของพ่อแม่ เจ้าหนี้จะ มีอำนาจในการมาบังคับคดีให้พ่อแม่ของลูกหนี้ชดใช้หนี้สินแทนลูกตัวเองได้หรือไม่บอกได้เลยว่าเจ้าหนี้ไม่มีอำนาจและก็ไม่ใช่หน้าที่ของพ่อแม่ของลูกหนี้ที่จะต้องมาชำระหนี้สินเพราะว่าตามหลักเกณฑ์กฎของการตามสืบทรัพย์การตามยึดทรัพย์เพื่อนำมาขายทอดตลาดนั้น เจ้าหนี้ มีอำนาจยึดทรัพย์สินได้เฉพาะที่เป็นชื่อของลูกหนี้เท่านั้นคนอื่นไม่เกี่ยวต่อจะให้มีชื่ออยู่ในบ้านเลขที่เดียวกัน ก็ไม่มีอำนาจไป ยึดทรัพย์สินเข้ามานะคะเจ้าหนี้ไม่มีอำนาจที่จะมาบอกให้คนที่เป็นพ่อเป็นแม่กรณีลูกนางกอไปสร้างภาระหนี้สิน กับเจ้าหนี้จำนวนมากมายแต่ลูกนางกอไม่มีทรัพย์สินใดๆเมื่อศาลพิพากษาถึงที่สุดแล้วลูกนางกอก็ไม่มีทรัพย์สินเจ้าหนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะมายึดเอาทรัพย์สินของนางกอเพราะว่านางกอไม่ได้เป็นหนี้นะคะ เอฟ ซี จะให้เข้าใจดังนั้นไม่ว่าจะลูกใครหลานใครก็ตามไปสร้างภาระหนี้สินคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ที่เป็นเจ้าของทรัพย์สิน ไม่ จำเป็นจะต้องไปชดใช้หนี้สินแทนลูกนะคะ ทีนี้กรอบระยะเวลาในการตามสืบทรัพย์ตามยึดทรัพย์นั้น มีระยะเวลากี่ปี เมื่อพ้นกำหนดระยะเวลาสิบปีลูกหนี้นั้นก็เป็นอิสระเจ้าหนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะตามยึดทรัพย์ได้เพราะว่ามันมีกรอบระยะเวลาในการตามสืบทรัพย์ตามยึดทรัพย์ของเจ้าหนี้อยู่นะคะ เอฟ ซี จ๋าเมื่อครบกำหนดตามกรอบระยะเวลาสิบปีแล้วเจ้าลูกหนี้ก็เป็นอิสระเป็นไทยนะคะ แม้ว่า เราจะเคยเป็นหนี้คนนั้นก็ตามแต่มันเลยกำหนดระยะเวลาแล้วนี่ก็คือสาระน่ารู้นะคะอย่าไปเชื่อใครอย่าไปเชื่อชาวบ้านที่ลือว่าลูกเจ้าไปสร้างภาระหนี้สินตรงโน้นตรงนี้เจ้าเป็นพ่อเป็นแม่มีวัวมีควายมีที่ไร่ที่นาคุณต้องขายที่ไร่ที่นาคุณไปชดใช้แทนลูก ไม่มีใครสามารถบังคับคุณได้กฎหมายก็ไม่ได้บังคับให้พ่อให้แม่ไปชำระหนี้สินแทนลูกแทนเต้าได้นะคะ เอฟ ซี จ๋าหนี้ใครก็หนี้มันนะคะเจ้าหนี้ก็มีหน้าที่ตามสืบทรัพย์ถ้าคุณเจอทรัพย์ลูกหนี้ของคุณอยู่ที่ไหนคุณก็สามารถยึดทรัพย์มาขายทอดตลาดได้แต่คือเมื่อคุณสืบทรัพย์ไปแล้วเจ้าลูกหนี้ไม่มีทรัพย์สินคุณก็ไม่มีอำนาจที่จะมาบังคับพ่อแม่เขาชดใช้หนี้สินแทนนี่คือสาระน่ารู้ที่นำพรได้เอามาฝากมาต้อนสำหรับใครที่ลูกสร้างภาระหนี้สินเอาปัญหามาให้พ่อแม่ปวดหัวดังนั้นท่านก็จงโล่งใจนะคะไม่มีกฎหมายมาตราใดมาบังคับให้พ่อแม่ไปบังคับหนี้ไปชดใช้หนี้สินแทนลูกตราบใดคุณไม่ใช่ผู้ไปค้ำประกันหนี้สินร่วมกันกับลูกนะคะ เอฟ ซี จ๋าถ้าหากท่านถูกอกถูกใจก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังแรงใจให้กับนำพร ภัทราจะได้นำสาระน่ารู้มาฝากมาต้อน เอฟ ซี คือเก่าคือเดิมใน อี พี หน้านะคะสำหรับ อี พี นี้นำพรก็ขออำลา เอฟ ซี ไว้เพียงแค่นี้ก่อน นะคะขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอยู่ดีมีแรงกันทุกผู้ทุกคนกันนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ